สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 180 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 8 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์ ขออนุญาตซูมก่อนนะคะพี่ๆ หลวงพ่อกระเสมเขมโกค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รุ่นลาภผลพูนทวีนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 สมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะ ปี 2508 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 พ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนปี 2513 ค่ะ รายการที่ 6 จ้ะ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นเสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ วัดสามปลื้มค่ะ พิมพ์วัดสามปลื้มค่ะพี่ค่ะ รายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ปี2528ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่9จ้ะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ปี2515ค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมจ้ะ12ค่ะ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะคะ จอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงค่ะปี2478ค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพญาเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นเจ้าสัวค่ะพี่ๆค่ะรายการที่14ค่ะต่อไปรายการที่15เป็นพระรอดนะคะ16หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะรายการที่16ปี2484ค่ะ ต่อไป17ค่ะรายการที่17หลวงพ่อทองดีวัดหนองสะแกนะคะ สภาพใช้งานค่ะพี่ๆ เหรียญสภาพใช้งานนะคะหลวงพ่อทองดีวัดหนองสะแกรายการที่17ค่ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ตะกรุดเชือกถักเก่าค่ะ จ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆชอบหรือว่าสนใจรายการไหนสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเย็นวันเสาร์นี้สวัสดีค่ะ